โอ้โห บ้านพร้อมสวนขนาด5 ไร่
อยู่ที่ไหน
ลืมที่ว่ะเอาหนองหญ้าไซ
สุพรรณบุรี
สุพรรณบุรี
เนาะมีบ้านอยู่หนึ่งหลังแล้วก็ได้ข่าวว่าโอ้โหสวนผลไม้มีตกโ
50 ชนิดน่ะ
อ้โหนับไม่หวั่นไม่ไหว
แต่ละชนิดเนี่ย มีหลายร้อยต้นว่างั้นเถอะ
มีอะไรมั่งไหลลองไล่มาดิ ไล่มาดิ
ไอ้หมากนี่เป็นผลไม้วะ
ไม่รู้ให้ผู้ชมตอบ
<laughs> มีหมากเป็นร้อยกว่าต้น
มีหมากมีอะไรอีก
มีชมพู่มีละมุด
อ่า
มี
แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ลอะไรนะ นอกๆจำชื่อไม่ได้
แอปเปิ้ลอะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้ว เอาไล่แต่เลย
เอาเฮ้ยน่าอยากจะรู้มาดูกันดีกว่า
จ้า จัดไป
ใช่บอกหมด สัก50 อย่างเนี่ย4 ทุ่มก็ไม่จบ
โอเค
<laughs>
อ๋อเนี่ยคืออยู่ในที่หมดเลย
หมดเลย
นะ บ้านตั้งอันนี้ใช่ไหม
ใช่
ใช่หมดเลยนะ บ้านหลังนี้คือมันติดถนนสองด้าน
ใช่
เดี๋ยวถนนอาจจะพาไปชมทีหลังแต่สวยเลยติดถนนสองด้านเป็นถนนลาดยางด้านหนึ่ง
และ
หินคุกด้านหนึ่ง
ใช่
สวยๆนะแต่นี่พามาชมทำเลก่อน
โอ้โหเดี๋ยวดูเนี่ยมะม่วงมีตะริงปิง
อ้อย
อ้อยขนุน
กระท้อนละมุด
โอ้โหนี่
มังคุดมะขวิดมะไฟ
มะคุดลำไยมะเฟืองมะไฟมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมฟักแฟงแตงโมยังไม่มีอยู่ตลาด
เกือบจะมีนะ
อยู่ตลาดไปซื้อเอา
โอเค
ก็ตลาดหนองยะไซแค่6 กิโล
เฮ้ยมันวกไปได้วะ
อ้าวนี่ไอ้ตัวนี้
อันนี้อยู่เขตหนองยะไซ ตลาดหนองยะไซมีอะไรบ้างก็โรงพยาบาล เซเว่น โลตัส
ปั๊ม
ปั๊มปตทปั๊มปตทใหญ่เป็นถนนซีเลนอยู่ตรงนั้น
ใหญ่ๆปั๊มใหญ่ ลงเกลือก็มีอะ
มีอยู่แถวสกจบคือตรงเนี้ยใกล้ตลาดใหญ่เรียกได้ว่า พูดก่อนเลยว่าข้อดีมีข้อเสียมี คือบ้านหลังนี้พูดถึงข้อเสียก่อนบ้านหลังนี้ยังไง
บ้านหลังนี้บันไดไม่มีป่ะ
นี่ไงบันไดนี่
อ๋อมันคนละอย่างบันไดเขาอยู่ข้างในบ้านนู่น
อ๋อโอเค มีโถงข้างล่างนะเป็นพื้นยกสูง ตรงโถงนั้นเป็นอะไรบ้าง
ในโถงนั้นจะมีห้องเขาไว้เก็บของ
เป็นโถงเลยแล้วก็ห้องน้ำอยู่ด้านล่าง แล้วพอขึ้นบันไดไปก็จะเป็น
ห้องนอน
ห้องนอนอยู่2ห้องเป็นโถงออกมาและหลังจากนั้นก็จะเป็นไอ้พวกระเบียงอยู่ข้างบนเนาะ
ระเบียงนี่เราจะไม่นอนในห้องละกลางเต็นท์นอนข้างนอกก็ได้
สดชื่นนะข้างบนเนี่ยเป็นระเบียงก็มองออกไปมันก็จะเป็นวิวแบบเนี้ยวิวสวนแบบเนี้ย
โอ้โห
เนาะ สวยๆแต่ว่า
เป็นบ้านเขาเรียกว่าบ้านยกสูง
แต่ว่าบ้านนี้ต้องขายตามสภาพคือบ้านชาวบ้าน นะอาจจะต้องมาปรับแต่งใครไม่ชอบสีอาจจะต้องมาทาสีหน่อยพอบ้านก็ประมาณสัก10 ปี
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นเนาะประมาณนั้นตัวบ้านก็คงจะประมาณนี้
นี่ดูเขาทำแบบอะไรนะคลาสสิกคลาสสิกใช่ป่ะ
อ่าฮะ
ดูเสาดูเสาฮะ
ใช่
อ่ะ
เนี่ยประมาณนี้เนาะ ก็ขายตามสภาพขายตามสภาพ
เอางี้ ดูบ้านไปดูในสวนไหมล่ะ
ไป
ไปดูด้วยกัน
ลุงเอิง
อันนี้ดูก็พี่แกทำกรงนกอยู่
<laughs> โอเคนี่พี่เจ้าของพี่อะไรนะ
พี่ประเสริฐครับ
พี่ประเสริฐ
พี่ประเสริฐนะสวัสดีด้วย แล้วก็สวัสดีด้วยคือพี่ประเสริฐไอ้แปลงเนี้ย5 ไร่พร้อมบ้านพร้อมสวนเนี่ยพี่ขายเท่าไหร่ครับยกแปลงไปเลย
2.9 ล้านเหรอ
ใช่ใช่ใช่
คุยกันเมื่อกี้เนี่ยเมื่อก่อน3 ล้านกว่า
3 ล้านกว่าครับแต่ไม่รีบไปอยู่บ้านแล้วจะรีบไปอยู่บ้าน
จะ
อยู่ที่ไหน
อยู่นครครับ
โอ้โหนครราชสีมา
อ๋อ
นครศรีธรรมราช
จะไปเอา
เออจะไปทำไมอีสาน
โอเคจะขายบ้านหลังนี้ก็คือที่ทำไว้ดีเนี่ยจะขายไปแล้วกลับบ้านใช่ไหมพี่ประเสริฐ
กลับบ้านน้องกลับบ้านกลับบ้านน้องกลับบ้าน
เนาะ ก็ประมาณนั้นเดี๋ยวก็คงมีผู้ชมเขาสงสัย
เออ
เนาะ
ก็
นี่ก็
กลับบ้านน้อง
ลงต้นไม้ไว้ซะเยอะแยะอย่าง
โอ้บอกไม่ถูกผมนับไม่ถูกนะ นับไม่ถูกจริงเนี่ยอันนี้เรื่องจริง
แล้ว เมื่อกี้มันยังเถียงกันอยู่แอปเปิลอะไรนะ
แอปเปิลยวน
แอปเปิลยวนนั่นนะ
เออ
เราไปแอปเปิลมาเลยมาจากไหนวะเนี่ย
แอปเปิลมาเลยแอปเปิลยวนมีโอ้ยบอกไม่เยอะ
เยอะต้องให้คนที่สนใจมาดูดีกว่าเนาะ
ใช่นั่นแหละได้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 แบบนั้นได้แต่ถ้าว่าผมบอกอะบอกไม่ถูกกระดาษมาจดเลยก็จะเดินดูด้วยเดินดูแล้วก็บอกนี่ต้นนี้นี่ต้นนี้
โอ้โหเยอะ
เยอะเยอะ
เยอะพี่เยอะ
บอกไม่ถูก พอเจอต้นอะไรเราก็ซื้อมาปลูกไงเมื่อก่อน
จะถามดูก่อนมันมีผีไหมล่ะ
ไม่มีผีมันอยู่หลังบ้านนน
หลังบ้าน
<laughs> ก็พี่ตานีไงมีกล้วยตานีอยู่
อ๋ออยู่ต้นกล้วย
เออ
เดี๋ยวนี้เขาไม่มีแล้วเนาะ
ไม่มีแล้ว
อืมซื้อที่พร้อมหมาไปเลยอ่ะนะตัวนั้นเอาไป
หมาก็ไม่ให้
โอเค
หมาแมวไม่ให้กรงนกนี่ก็ไม่ให้นะ
ไป ไป
ไม่ให้
บางอย่างก็ให้
ไม่ให้ไม่ให้
บางอย่าง
อ่า
<laughs>
มาคุยกันให้สนใจมาคุยกัน
ได้บอกเล่น
โอเค
เดี๋ยว
ไปพาไปชมสวนกัน
ไป
ไปชมสวนกันเนาะ
ได้ได้ครับไปดู
พี่ทำไปก่อนเลย
โอเคครับ
โอเคเอ้าก่อนจะเข้าไปชมที่มาชมสิ่งที่น่าสนใจกันดีกว่า
ไปเฮ้ยลุงพาไปชมสวนหน่อย
มาเลยโอ้โห
คือสวนน่ะล้อมหน้าล้อมหลัง
คือเนี่ยบ้านอยู่ตรงกลางเลยวันเถอะ
บ้านอยู่ตรงกลางค่อนมาข้างหน้านี่มะม่วง
มะม่วงขนุน ฝรั่ง
มะยมมะนาวโอ้โหเพียบหมด
มะกรูดมะนาวมีนะ
โอ้โหมะพร้าวส้มโอก็มี
มี
ฟักแฟงอยู่ตลาดอย่างที่บอก เนาะ
<laughs> ปลูกไม่ทัน
คือ ใช่คืออันนี้ระบบน้ำเขาก็ทำไว้มีบาดาลหนึ่งลูก
ใช่
นะมีบ่อบาดาลขุดไว้แล้วด้านหน้าก็มีคลอง ติดคลองด้วย
นั่นน่ะ
นู่นนู่นนู่นถนนเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดู
แล้วเนี่ยรถวิ่งอยู่เนี่ย
เนี่ยโอ้โหหมากปลิน อ่ะงงลุงงงหมากปลิน
หมากอะไร ไม่ใช่ดารา
อ๋อโอเคโอเค นู่นกล้วย
นี่ เห็นไหมโอ้โห
โอ้โหอะไร
ฝรั่งฝรั่งสิ ผม
ฝรั่ง
เหรอ
ได้ไป เนี่ยเคยกินแต่กิมจิ อ่ะ ไฟพร้อมนะเห็นไหมเนี่ย
ไฟพร้อม
ไฟพร้อม
ประปาก็มีนะ
มีครบอ่ะคือมันบ้านพร้อมอยู่อยู่แล้วปัจจุบันเจ้าของก็อยู่อย่างที่พาไปชมอ่ะใช่ไหม
ใช่
หลักๆแปลงนี้ก็จะเป็นกล้วยปะ
กล้
กล้วยเยอะ
วยเยอะแล้วก็ หมากเห็นไหม หมากนี่ได้ผลผลิตเลยนะ
มะพร้าวอะไรอย่างเงี้ย
มะพร้าวมีมะนาวดูลูกเต็มนะ
ใช่ใครมาขุดบ่อน้ำก็ได้นะใครไปขุดบ่อน้ำเพิ่มก็ได้อันนี้คือข้อเสียอีกสองข้อเสียแรกคือบ้านใช่ไหมบ้านมันต้องแต่งอ่ะมันอาจจะรกนิดนึงเขาแบบอยู่แบบสไตล์ชาวบ้านใช่ไหมลุง
ใช่
แล้ว ปะถ้าแต่งเอามาหน่อยทำทางเข้าอะไรจัดให้ดีสวย
ตอนนี้ตรงนี้นะเห็นไหมเขาไม่
ใช่
ดูแล มันจะเข้าหน้าแรงแล้วนะ
โอเคพาไปดูถนน
ไปเนี่ยยืนสบายสบายบนถนนนี่ เขาตั้งแต่ลาดยางอีกนะตอนนี้ก็ปรับปรุงอยู่เนี่ย
อ้าวเหรอ ถ้าบอกตรงๆอ่ะไอ
เขาบอก
ระหว่างทางที่มามันก็จะมีตะปุ่มตะป่ำ
ใช่
แต่ว่าโครงการเนี่ยทำแล้ว เนี่ยกำลังทำเลยใช่ไหม
นี่แหละกำลังปรับแล้วก็ลาดยางใหม่
ตอนนี้ก็ไถหมด คือเขาจะบดออกบดออกบดแล้วก็ลาดใหม่
ก็ง่ายๆเลยเนี่ยออกไปปุ๊บ พอสุดทางเลี้ยวขวาไป หนองยะไซ ประมาณ6 กิโลถ้าเลี้ยวซ้ายไปดอนเจดีย์9 กิโล
ใช่ เนี่ยไปถนนลาดยางเส้นใหญ่ประมาณโลนึง
ใช่
เนี่ยเส้นเนี้ย เนาะนู่น
ต้นรถสวนก็ได้นะ
ใช่นู่นนู่นนู่น
อะไรอ่ะ
นี่ตรงเนี้ยถนนอีกเส้นหนึ่ง
บอกเขาไปเลยว่าอะไรถนน
ถนน
นู่นนี่
<laughs> คือแปลงอยู่นี่แปลงอยู่นี่
นี่ติดเข้ากับติดถนนด้านหน้านี่60 กว่าเมตร
ไอฝั่งถนนลาดยางอ่ะ60 เมตรนะ ตั้งแต่นู่นเลยปะ
เสานู่น
ตั้งแต่เสานู่น
เสาต้นสูงอ่ะเห็นไหม
เสาต้นสูงลากไป60 เมตรแล้วก็มาจรดตรงนี้แล้ว
คราวนี้ลึกเข้าไปใน130 เมตร
โอ้สรุปว่าติดถนนเกือบ200นะ
ข้างในก็มีบ้านมีเรือน
อันเนี้ยถ้าเบิกหญ้าหมดเบิกอะไรหมดก็กว้าง หมดแหละ เนี่ยทำได้เห็นไหม
เห็นไหมมีทั้งไฟฟ้าประปาถนน คลองน้ำ
ใช่อันนี้รั้วก็มาทำอีกหน่อยนึงข้างหน้าเขาไม่ได้
รั้ว คือเขาอยู่แบบบ้านๆกันไง
ใช่บ้านจริงผมบอกเลยว่าบ้านของแท้อันนี้อาจจะต้องทำมาแต่งหน่อย
ใช่
เนาะ
บางคนบอกเฮ้ย มีเพื่อนบ้านเปล่าเพื่อนบ้านตลอดแนว
ผมขึ้นให้ดูเนี่ยบริเวณรอบๆเนาะคือมีแต่ต้นไม้จริงๆในแปลงเนี้ย
ใช่
เยอะมากๆนะเป็นสวนจริงๆอ่ะตามมุมสูงเลยบ้านเดียวๆอยู่หลังนึง
คุณ 50 กว่าชนิดนะ แล้วท่าน นี่ท่านผู้ชมดูมะนาว ดูดิมันก็ไม่หายนะ ลูกเนี่ยข้างนอกเนี่ยนอกรั้วนะนี่
มด <laughs> เนี่ยเหลือเรามาตีเส้นลวดหน่อย เนาะ
เอาหมดแล้วท่านผู้ชมมดกัด
มดกัดลุงไม่ใช่มดกัดท่านผู้ชม เนี่ยเขาก็อยู่กับบ้านเห็นไหม ตามไปเนาะถนน เลาะถนนไปเลย
นี่ทางเข้าบ้านแล้วนะ นี่
นี่ทางเข้า
คือแนวนี้เลยเนี่ยแนวนี้เลย
มาแต่งใหม่ใครอยากได้กว้างๆก็มาแต่งใหม่
ตรงเข้าไปเลย
ใช่ตรงเข้าไปเลยนี่ให้ดูอีกละแวกหนึ่งนู่นฝั่งนู้นที่ถนน ผ่านหน้าที่เนี่ยแปลงอยู่นี่
แปลงอยู่นี่
แล้วก็ถนนอีกด้านอยู่ฝั่งนู้น
ใช่
เนาะ ไป
สรุปง่ายๆเลยแล้วที่5 ไร่โฉนดครุฑแดงนะ2.9
5ไร่
ล้าน
ยกแปลง
ยกแปลง
อยู่หนองยะไซ สุพรรณบุรี
สุพรรณบุรี
เดินทางจากกรุงเทพประมาณสัก110 โลเดินทางง่ายๆ
ประมาณ 111 กิโลครึ่ง
ประมาณนี้เนาะ จับพิกัด <laughs> จับพิกัดมาที่วัดหนองทราย
หนองทรายตรงนี้เองเนี่ย
ตลาดอยู่ปากซอย ตลาดใหญ่อย่างที่บอกปตทหนองยะไซประมาณ5 โล 6 โลโรงพยาบาลหนองยะไซ6 โล
ประมาณนั้น
สนใจติดต่อมาครับ
ใครชอบทำสวนใครชอบอยากมีบ้านนี่เลยราคาไม่แพงด้วย
จัดไป
ไอ้หนูอย่าลืมติดตามนะช่องยายแม้เนี่ยช่องนี้ด้วยเนี่ยรับรีวิวรับทำโฆษณาเนี่ยขายที่ดิน คุณภาพเกินราคากับช่อง 289 Lady Channel อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะ รู้ให้ไวดูก่อนใครอย่าลืมกด Subscribe 289 Lady Channel ที่ดินครบวงจรที่เดียวจบครบทุกเรื่องอย่าลืมนะจ๊ะ